อย่างนานๆเลยนะคะเนี่ยดอกไม้เมืองหนาวต้องอากาศหนาวถึงจะได้เห็นนะคะคุณผู้ชมคะขยับมาที่ของขวัญปีใหม่ค่ะซึ่งทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ส่งมอบโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนในแต่ละพื้นที่นะคะเพื่อมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนค่ะ พันเอกสรัญชัยทิพปัญญาผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองสองสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยได้ส่งมอบโครงการตามแผนพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาตามแนวชายแดนเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในโครงการเติมความสุขให้กับคนไทยตามแนวทางวิถีใหม่จากใจทหารในพื้นที่จังหวัดนครพนมประกอบด้วยโครงการจัดหาน้ำกินน้ำใช้โดยได้ดำเนินการที่โรงเรียนบ้านท่าน้ำแก้วสวนกล้วยตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนซึ่งเป็นอาคารบริการน้ำดื่มในระบบ อาร์ โอ นะคะพร้อมทั้งส่งมอบโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อให้กับประชาชนบ้านคำนกกกเหนือหมู่ที่ สิบสาม ตำบลหนองแวงอำเภอบ้านแพงอีกทั้งยังมอบเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรบ้านหนองเทาหมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองเทาอำเภอท่าอุเทนทั้งนี้เพื่อเป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่รับผิดชอบให้ดีขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ
ไปต่อกันเลยค่ะ